3 เทคนิคหายปวดหลังเพราะส้นสูง สวัสดีครับ ผมโค้ชต้า Healthy Design หลายคนอาจมีความจำเป็นต้องใส่ส้นสูงทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ พอใส่บ่อยครั้งเข้าแล้วเนี่ยก็มีอาการปวดหลังอยู่เป็นประจำจนเรื้อรัง ต้องหันไปพึ่งพายาแก้ปวด หรือว่ายาคลายเส้น ซึ่งในบางครั้งหน้าที่การงานของเราเนี่ยก็ไม่สามารถทานยาเหล่านี้ได้ เพราะว่ามันมีผลข้างเคียงที่ทำให้เกิดอาการง่วงซึม เช่นอาชีพแอร์โฮสเตสที่ต้องการสติสัมปชัญญะในการบริการลูกค้าและการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา หรืออาชีพพริตตี้ MC ที่ต้องทำการ present สินค้า หากเราทานยาตัวนี้เข้าไปอาจทำให้เกิดอาการง่วงซึมมึนเบลอจนพูดไม่รู้เรื่อง และสาเหตุที่ทำให้เราปวดหลังเพราะใส่ส้นสูงคืออะไร เพราะการยืนบนรองเท้าส้นสูงเนี่ยมันทำให้ร่างกายของเรามันเสียสมดุล แต่ร่างกายของเรามันก็ฉลาดมากพอที่จะถ่ายเทน้ำหนัก ที่จะทำให้สุดท้ายเราสามารถยืนได้โดยที่ไม่ล้ม ด้วยการเทเข่าเอียงไปด้านหน้า พับงอเข่าไปด้านหลัง ก้นงอน พับสะโพกไปด้านหน้าเล็กน้อย จนทำให้หลังล่างแอ่น พุงยื่น ส่งผลให้เกิดอาการปวดหลัง เพราะฉะนั้นเรามาดู 3 วิธีแก้ไขปัญหาปวดหลังเพราะส้นสูงได้อย่างยั่งยืน 1. เลี่ยงการใส่ส้นสูงในเวลาที่ไม่จำเป็น เพราะการอยู่ในสภาวะที่ร่างกายเสียสมดุลเป็นระยะเวลานาน มันทำให้กล้ามเนื้อส่วนหนึ่งมีอาการอ่อนแรง และกล้ามเนื้ออีกส่วนหนึ่งก็มีอาการตึงตัวเกินไป ยิ่งใส่นานก็ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะที่ผิดรูปมากยิ่งขึ้น จนส่งผลให้อาการปวดหลังมันยิ่งแย่ ดังนั้นพยายามเลี่ยงการใส่ส้นสูงในเวลาที่ไม่จำเป็นให้มากที่สุดครับ ข้อ 2 เพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงด้วยการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน ซึ่งกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงจากการใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานานเนี่ยก็คือกล้ามเนื้อท้อง กล้ามเนื้อแกนกลาง กล้ามเนื้อขา และกล้ามเนื้อก้น สามารถออกกำลังกายด้วยท่าง่ายๆ เช่นท่า squat ท่า bridge plank หรือว่า dead bug นะครับ เราทำท่าละ 10 ครั้ง 3 เซต หรืออย่างท่า plank เนี่ย เราก็สามารถใช้การจับเวลา 30 วินาที ทำทั้งหมด 3 เซตต่อวัน ข้อ 3 เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกล้ามเนื้อที่มันตึงตัวด้วยการออกกำลังกายแบบยืดเหยียด และกล้ามเนื้ออะไรบ้างที่มันตึงตัวจากการใส่ส้นสูงนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังถือเรียกว่า hamstring กล้ามเนื้อสะโพกหรือ hip flexor นะครับ แล้วก็สุดท้ายกล้ามเนื้อหลังส่วนล่าง เช่นท่า hamstring stretch นะครับ hip flexor stretch แล้วก็ child pose ทำท่าเหล่านี้นะครับเป็นประจำ 15 วินาทีถึง 30 วินาที 3 เซตต่อวันเป็นประจำทุกวัน หากคุณทำได้ตามนี้นะครับ รับรองว่าอาการปวดหลังจะค่อยๆหายไปได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากคุณไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มยังไงนะครับ ก็ให้กดติดตามโค้ชต้าได้ที่ Facebook YouTube TikTok หรือว่าจะแอดไลน์นี้เอาไว้ก็ได้ และจะมีความรู้ดีๆกับการออกกำลังกายที่ช่วยให้คุณหายปวดจากสาเหตุที่แท้จริง อย่าลืมนะครับ หายปวดได้ด้วยการเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวกล้ามเนื้อ สวัสดีครับ